สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูกนกพรยอดเพชรนะคะ เป็นครูใหม่ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
เด็กส่ง port ไป แปดสิบเจ็ด คน แต่ไม่ติดมหาวิทยาลัย top five เลยสักคนอย่างนั้นเหรอ
เป็นครูเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันเพราะอภิสิทธิ์ชน
ถ้าข้อมูลในหนังสือกวดวิชามันถูก ก็แปลว่าข้อสอบมันผิด
มันก็แค่ข้อสอบข้อเดียวอะ
หมายความว่าลูกผมเนี่ยเสียไปสองคะแนนเลยครับ
ถ้าเราแก้ก็เท่ากับเรายอมรับว่าครูออกโจทย์ผิด
เรากำลังจะยื่นคะแนนเข้าแพทย์จุฬาอวยพรให้เราด้วยนะ
ขอบคุณนะคะครู
เรือเนี่ยถึงจะแล่นอยู่ในทะเลเหมือนกันนะ แต่แต่ละลำมันก็ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนิยามคำว่าเรือว่ายังไง